นี่แหละเส้นทางจากอำเภอวังน้ำเขียวไปปากช่องโมเมนต์เขาขี่รถมาเส้นนี้บ่ ที่ที่ที่ว่าขี่ไปว่าไปปาริโอนะ โมเมนต์มาเส้นนี้บ่
เส้นนี้แหละ
เออมาเส้นนี้ล่ะขี่รถตั้งแต่อันสองโมงเช้าฮอดบ่ายสามโมง นี่ล่ะเส้นอันเฮ็ดให้คุณพ่อเจ็บปวดป่วยนี่
ขี่อ้อม
จำได้แล้วจากอำเภอวังน้ำเขียวไปอำเภอปากช่องเส้นทางลัด นี่ ขนาดอยู่ในบ้านก็ยังคดเคี้ยว เลี้ยวรถนั่น โอ้ยสิแม่นโค้งหลาย
ที่นาทีผ้าอ้อมออกมาแม่นบ่
แม่น ทางหน้าก็เป็นภูเขาขึ้นค้อยลงค้อย ทางข้างก็เป็น ไร่ เป็นไร่ ข้าวโพดตัว เป็นไร่ข้าวโพด นะผ่านหมู่บ้าน หมู่บ้านเอียงนี่เอาลงค่อยแล้วแล้วโอ้วิวงาม
เดี๋ยวยังมีติ๊บเข้ามา
โอ้อันนี้สวยสวยสวย เนี่ยวิวทิวทัศน์สวยงามแถวนี้เป็นภูเขา นี่ลงคอยสั้นซิกลิกนี่ลงคอยสั้นซิกลิกนี่ อืมลงไป เรียนลงคอยอืมอืม ขึ้นคอยเหยียบ ไปลังเลว่าอะไรได้ขึ้นเขานี่ งั้นละเหยียบ โอ้ยจำเลยล่ะเส้นทางเส้นนี้
<laughs> มี
นี่มีรถโอ้รถบ้านรถบ้านรถบ้าน
นี่อาหาร
นี่ร้านอาหารบ่เนี่ย
เปิดหอจะโมงล่ะ
นี่มีรถบ้านมีรถไฟพร้อมโอ้ยมีรถไฟอีกรถไฟบักหลายหนึ่ง นี่ร้านอาหารนี่นี่นี่มีมีสานี่กำลังสร้างร้านอาหารนี่ก็มี นี่นี่นี่บ้านบ้านหลังนี่นี่นี่ โอ้ยมันมีนางร้านเว้ย โอ้วิวข้างหน้าก็เขาท่าอยู่เด้พุ่นนะ อุ้ยแบบสวย อุ้ยแบบสวย เสียดายกล่องเก็บรายละเอียดได้วะเนาะ เอ้ย คอยแบบสั้นสิกลิก อี
แต่ว่าเฮาได้กลับทางเก่าบ่หรือมีทางหน้าต่อบ่
โอ้ย
เรา
ไปทางไปทางใหม่แล้วเนาะ
ไม่รู้ ไปข้างหน้า
มันบ่ได้มาทางนี้ได้ไปอัน คันว่าสิไปลงลงภาคกลางคันว่าสิไปอยุธยงสยา มันบ่ได้ย้อนมาทางนี้เด้ ลวงลวงออกสระ สระบุรี
พาสละ
แต่ว่ามันถึงย้อนแสงแล้วนะนะ แล้วอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นเขาที่ใหญ่ แบบตัวนี้โค้งหักศอก ตัวนี้ก็คืออะไรนี่
ลุ่มน้ำมูลตอนบน
ศูนย์ อนุรักษ์ลุ่มลุ่มน้ำมูลแสดงว่าน้ำมูลมันไหลจากแถวนี้มาไปที่ ไปบ้านเฮา โอ้ภูเขาข้างหน้าคล้ายๆกับฝนตกอยู่เทิงภูเขา คล้ายๆกับฝนตกอยู่บนภูเขา
มันไกลมันเห็นไหมล่ะ
แต่ว่าก็เหลื่อมตา เขียงเขียวเขาน้ำมืดไปเลยเว้ย
โทรศัพท์นี่มันเป็น